ครับ มื้อนี้มาถึงอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์ครับ อำเภอเขื่อนอุบลรัตน์ ถ่ายมุมสูงให้เบิ่ง อันนี้คือโรงเรียนครับ นี่ของโรงเรียน มุมสูงครับ ถนน เข้าไปนาเคียนครับ ถนนเข้าไปนาเคียน อันนี้ทางมาตาน้ำพองขอนแก่นครับ ทางมาจากน้ำพองขอนแก่น โอ้ ปิดบังความงามเลย โอ้ ปิดบังความหล่อเว้ย อันนี้โรงเรียนเขื่อนอุบลรัตน์ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆ ที่ว่าตั้งเทเลออยู่ มอง พาขึ้นไปแล้วครับ เที่ยวก่อนขึ้นไปอยู่ เที่ยวก่อนขึ้นไป องค์พระพุทธรูป บัดนี้สิพาไปภูแอ่นครับ ภูแอ่น เห็นบ่ เนี่ย บ่อนแอ่นๆ นี่ เนี่ย บ่อนแอ่นๆ มันมีสกายฮอคอยู่หั่น เดี๋ยวสิพาขึ้นไปครับ แต่ว่าสิพาเที่ยวอย่างคักเลย นี่ถ่ายมุมสูง แต่ที่ถ่ายอยู่นี่คือสะพานลอยข้ามถนน ขึ้นมาสะพานลอย บางหนึ่งนกกระทักทายอยู่ เพราะว่าเขามาอยู่ทางนี้ นี่ครับ มุมสูงครับ อันนี้คือกัน มุมสูง แต่ก่อนมันเป็นลำน้ำพอง เขาเอิ้นพองนี่บ่นี่ คือว่าภูตัวนี้กับตัวนั้นมาจดกัน มาเบียดกัน บัดนี้มันเป็นสายน้ำลงไป มันหนีบไว้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลยมาปั้น รัชกาลที่ 9 มาให้ดำริให้ปั้นเขื่อนใส่ เขื่อนนี่มันควบคุมไปฮอดหนองบัวลำภูครับ ปั้นบ่อนเดียวนี่ได้ใช้ประโยชน์ได้หลาย จึงขนานนามว่าเขื่อนอุบลรัตน์ อันนี้ก็ภูกันครับ ภู อันนี้เทิง ทั้งตลาดสดทั้งสุอย่างสุแนวเลยเป็น ไออำเภอเขื่อนอุบลรัตน์ ครับ เอา วันนี้สิพาขึ้นไปหาสกายฮอกบ่อนไหนพุ่น เนี่ย ขึ้นบ่อนไปภูขาดนะครับ ภูขาดถึงว่ามันขาดแต่นั้นมันบ่ต่ำปานใดเด้ครับ หนทางขึ้นรถ10 ล้อได้ข้านขึ้นอืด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 เลยนะครับครับภูขาด เขาเอิ้นภูขาด ภูขาด ครับเห็นบ่ เอาทำนี่ก่อนเนาะ สิพาขึ้นภูขาดบัดนี้บ่เข้าไปเที่ยวชม หน้าเคียนคือเก่าดอก ทางพี่ก็บ่ไป ไปหาดบางแสนสอนก็บ่ไป สิไป หนองบัวลำพูเลยครับ ไปไอหาสกายฮอกเลยครับ ครับขอบคุณครับ